เธอจ๋า กระดูกอ่อน ว่าจะคั่วกลิ้งเปลี่ยนใจค่ะ จะแกงกะทิใต้ใส่หน่อไม้ดอง อยากกินแต่จะกินกับข้าวปุ้นนะคะ คั่วเฮากันคั่วครัว สิเฮ็ดให้เบิ่งว่าเครื่องแกงร้านนี้อร่อยอร่อย อร่อยอีหลี รสชาติเขาจังซี่เลยพี่น้องแบบเด็ดสระตีเลยขอบอก เดี๋ยวเราจะคั่วก่อนนะ คั่วและล้วน หอมๆแล้วก็จะตุ๋นให้นิ่มก่อนเนาะ จังใส่พริกแกงนะคะ หอมจังเลยส่วนพริกแกงใส่หม้อแล้วนะคะ เปิดไฟอุ่นแล้วค่ะ ขยี้ขยี้ขยี้พริกแกงก่อน ทางนี้ก็จะขัวหอม หอมห่วยห่วยนะคะ ถ้าใส่หม้อแกงเลยแล้วก็ตุ๋นเลยได้ไหมได้แต่ความแซ่บต่างกันนะจ๊ะ ความหอมความน่ากินมันต่างกัน สูตรไผก็สูตรไผเนาะ สูตรไผก็แบบนี้แหละ จะคนกะทิมาแล้วนะจ๊ะ ไประยะฝั่งเราจะปล่อยตัวนั้นไว้ทางนู้นเราจะมาฝั่งนี้กัน เอาที่เคลียร์บุหรี่ขั้นที่ออกก่อน นี่นะจ๊ะ พริกแกงใส่ไปแล้วค่ะ1ห่อเลยนะจ๊ะ ใส่กะทิลงไปก่อน แกงกินเองนักเลงพอใส่กะทิกล่องหนึ่งเลยจ้า ไม่เติมน้ำนะจ๊ะถ้ามันไม่จำเป็น ดูก่อนว่าจะพอดีไหม เนี่ย ทางนี้เราก็จะเคี่ยวเครื่องแกง เนี่ย นี่เด้อจ้าใส่1ห่อ เครื่องแกงใต้เจ้านี้อร่อยมากเครื่องแกงคนใต้ของจังหวัดสงขลานะคะ ทิ้งซองก่อน โอ้ยไหลลงตรงทัพพีนี่เหรอ ไม่เอานะมาเปื้องอ่ะลูกเดี๋ยวทำเฉอะแฉะ ข้างนี้ก็ เขาก็จะเคี่ยวให้หอมไปเลย ส่วนข้างนี้ก็หอมหวนชวนกิน คันเฮาขวางสิมันสิรัดโตก่อนพี่น้องเห็นบ่ กระดูกกับเนื้อมันจะรัดตัวแล้วมันจะน่ากินเห็นไหม คั่วให้หอมๆไปเลย แล้วก็ค่อยไปเทใส่หม้อโน้น แล้วเราก็จะเคี่ยวให้เครื่องแกงซึมเข้าไปโอ้โห รอสักครู่ มึงน่ะพี่น้องขนาดยังบ่ทันได้เดือดน้ำแกงเขาน่ะเข้มข้นส่ำใดเอ้ย ดูสิ ดูความเข้มข้นของเขานะ ดูความเป็นจริงเป็นจังนะจ๊ะ กระดูกทางนี้ก็จะได้แล้วจ้า ต้นนะพี่น้องเมืองแน่เมืองความเข้มข้นของเขาด้วยนี่ นี่ยังละลายบ่ทันได้หมดด้วยนี่ยังเหลืออีกนี่เห็นไหม โอ้ย ว่าสิแกงใส่กัน หน่อไม้ส้มสิบ่กลายเป็นน้ำยากะทิใต้ น้ำขนมจีนน้ำยากะทิใต้กระดูกหมูอ่อนเหรอที่นี่ มันคือน่ากินแท้ล่ะ ข้างนี้ก็มือ เห็นไหมโจ๊ะโจ๊ะค่ะ ปื๊ดโถปื๊ดโถปื๊ดโถทำไมมันน่ากินขนาดนี้ เธอดูสิ ดูความเจ้มจนมันสิพี่น้องจ้า ดูความเป็นเนื้อพริกแกงเขาสิ ไปหาซื้อกินนะจ๊ะ พริกแกงคนใต้ของสงขลานะคะ แบบ ดูพริกแกงอะพี่น้องห่อน้อยๆแต่ว่าหน่อยแน่นในใด สงสัยข่อยสิได้เปลี่ยนเป็นข้าวปุ้นนะพี่น้องข่อยสิไปเอากระชายมาตำใส่ดอก ตำกระชายใส่แบบปุ๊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 บ ว่าแล้วก็ใส่หัวไปตำกระชายก่อนเปลี่ยนใจแล้วจ้า นี่เป็นข้าวปุ้นน้ำยา กะทิแกงใต้กระดูกหมูอ่อนดีกว่า กระชาย ใส่แบบนี้ไปเลย อันนั้นหัว อันนี้ตัว โอ้ย หอมเนี่ยแต่บ้านได้ลงครกพุ่น เสียดายกระชาย กระชายกระชาย ขอร่างครกนิดนึงนะจ๊ะ เสียดายกระชายที่ติดครก โอ้ยยังไม่เฮียสนีอยู่ ดูสิเธอ น้ำขนมจีนไม่อร่อยมันจะไปไหน นี่ เอาสิ อาหารมันไม่ได้สูตรตายตัวนะคะ อยากอะไรก็โยนลงไปจ้า ใบมะกรูด หาพริกก่อน เราก็จะใส่พริกลงไปนะจ๊ะ โอ้ยข้าวปุ้นเนาะ <laughs> นี่ยังไม่ได้ชิมรสชาตินะจ๊ะ คุณนะพี่น้อง คือมันแซ่บแสบสันนี่ลีเนาะ สีสันมันนะ พุ่นนะ อุ้ยขนอีหลี ฟังเสียงขูดหอนะพี่ ซิมได้บาดนี่ อื้อหือ แซ่บคัก เติมแต่เกลือกับพ่อแล้วค่ะ คือเขาได้รสชาติเลยนะคะ ขาดแต่เกลือเพราะว่า นี่ไง จบค่ะ กินกับข้าวกินกับขนมจีนก็อร่อยแต่ว่า โอ้เผ็ดขึ้นหู พี่น้องขอบอกเลย เผ็ดอีหลีเผ็ดจริง เผ็ดของแต้เลย เนี่ย บอกแล้วว่าของเขามันแซ่บผงนัวผงหยังก็ไม่ได้เติมเลยค่ะนี่ แต่แม่น้อยยังไม่ได้กินวันนี้หรอกแกงไว้ นี่น่ากินหม้อพี่น้อง น่ากินจังเนาะ พุ่นนะอุ้ยบ่ต้องปรุงยังวะนี่ รสชาติเขาได้เลยค่ะ เค็มเผ็ด เค็มนี่เติมมาเพิ่มอีกเนาะค่ะ เพราะว่ามันเผ็ดแม่น้อยเติมพริกเข้าไปอีก โอ้ยเบิ่งแน่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็นตาแซ่บคัก ไปหาซื้อกินเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ เนี่ยรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า